สืบเนื่องจากท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้มอบหมายให้ ท่านสุประชัยใจสมุทรและทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเราได้ไปศึกษานะครับว่าในเรื่องของประกาศและคำสั่งของคสช.ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และก็ได้รับเรื่องของการร้องเรียนจากสิทธิมนุษยชน ในระบบประชาธิปไตยและก็พี่น้องประชาชนหลายองค์กรหลายฝ่ายด้วยกันนะครับก็เป็นที่มาในวันนี้นะครับมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ประกาศและคำสั่งรวมกันนะครับสองร้อยสี่สิบเรื่อง ในสองร้อยสี่สิบเรื่องนี้ครับพอที่จะ มาออกเป็นกฎหมายนะครับ ได้เจ็ดสิบเอ็ดฉบับนะครับเพราะเพราะฉะนั้นในการออกกฎหมายเจ็ดสิบเอ็ดฉบับในเรื่องของการยกเลิกเนี่ยครับเนื่องจากว่าศักดิ์ของการคำสั่งและประกาศของคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติ เมื่อเราจะยกเลิกคำสั่ง ซึ่งเทียบเท่าในส่วนของคสช.ของประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นเนี่ยครับก็จะต้องทำเป็นพระบัญญัติในการ ยกเลิก และเราได้ไปศึกษาว่าในเนื้อหาประกาศและคำสั่งนั้นนะครับ มีสาระสำคัญที่ยังใช้บังคับได้ อีกสามสิบเจ็ด เรื่องด้วยกันนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้โดยเปลี่ยนคำว่าประกาศและคำสั่ง ให้เป็นพระราชบัญญัติ ส่วน ประกาศและคำสั่งหรือว่าอย่างอื่นที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัตินะครับพบว่าสามารถที่จะยกเลิกได้โดยการทำเป็นพระราชกฤษฎีกา และกฎกระทรวงเนี่ยอย่างละสองฉบับ นะครับและ ต่ำกว่าพระราชบัญญัติ ที่เทียบเท่ากับในเรื่องของมติครม.นะครับมีทั้งหมด ห้าสิบห้าฉบับคือห้าสิบห้าเรื่องด้วยกันเรามีกฎเรามีสสเรามีกติกาเรามีรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ออกมาในระบอบประชาธิปไตยควรออกมาจากโรงงานโรงงานแห่งนี้เพื่อสร้างเครื่องมือในการปกครองของพี่น้องประชาชนให้เทียบเท่าเทียบชั้นการแข่งขันในการพัฒนาของนานาอารยประเทศในระบอบประชาธิปไตยได้นะครับวันนี้ผมในนามตัวแทนทั้งสส เรืองวิทย์ คูณวัฒนพงศ์สสวัชรพงศ์ ภูวิจิตรสุวรรณนะครับในนามตัวแทนของพรรคก็ได้มานำเรียนของสื่อมวลชน